ไหนไหนไหนช่างทำอะไรอยู่ วันนี้จะยืนคุมทั้งวันเลย โอ้ย ไม่พอใจเหรอ มายืนคุมไม่พอใจอีก
ตกใจเลย
โอ
มัน้เก่งตัว
ฮะ
มันเก่ง
เจอกล้องแล้วเก่งเลยบ่ เอามาดูช่างสิงกันต่อ
คือคุ้มมันเก่งเลยตัว
มาทำอะไรนี่
มันกดดัน
กดดันบ่ โอ้ย โอ้ ยา แน่นอนแถววะไปเอามาใส่นี่ เล็กนี่
<laughs> พูดเป็นเราขอกไก่
ฮะ
เป็นน้ำขอกไก่อยู่
โอ้ อันนี้เคาะเองวะนี่
ครับ
เออเอาเชื่อมไปเชื่อมไป บ่นี่ บ่รบกวนเวลาเพิ่นแล้ว แว่นนี่ไปซื้อมาจากร้านไหนเนี่ย
<laughs>
ฮะ
ดังเดิม
โอ
มัน้ดังเดิม
ตายตาย อันนี้ทำอะไรนี่เคาะปะผุเหรอ
ครับแม่น
ปะผุครับ
ตัดตัวนั้นออกตัวผุ
ปะผุ เอ้าเห็นยังน่ะ
มันหัวมันนั่นครับ
ฮะ ผมก็นึกว่าจะจุดไฟกับแปลงลวด โอ้ยมันก็สิคักเติบอู้
มันหูมันบ่ค่อยดี มันต้องควาย
อ๋อ นี่โอ้นี่แปลงลวดนี่ซื้อมาเพื่อมาไว้เยรูนี่เหรอ
ครับไว้ปัดตรงนี้น้ำ ไว้เศษเหล็ก
อันนี้เขาต้องใช้แก๊ส แบบไหน
เก็บไอ้ เคย
แก๊สเราเชื่อมไม่ได้เหรอ
บอครับ
โอ
มันเป็นข้องเขาเป็นของเขาเลย
ดี
เก็บเชือกทองเหลืองทองแดง
เชื่อมทองเหลืองทองแดง
ครับ
นี่ครับช่างสิงห์จะเริ่มทำการ ปะผุแล้ว ว่าใส่น้ำยาป่ะ
อันอีกน้ำยามันเป็นอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
ตรงใส่ทองเหลืองน้ำยา
ดี
ครับ
ก็นุ้ยโอ้ย โอ้ยเป็นยังนี่ หลบดีกว่าเว้ย โอ้
โอ้แกบ่ค่อยดี
ยังวะ
แตกดีขนาดเลย
ถือกล้องคอยว่าเราหันนะ มันเป็นยังมันคือเต่งสันวะ
แกก็ ผมซื้อไอ้หัวเชื่อมมา บ่ดี ผมหาซื้อตัวนั้นบ่เจอ อยู่ร้าน สมยศมีอยู่ แต่ผมซื้อตัวนี้แล้วไงเดี๋ยวผมจะไปซื้อใหม่
มันเป็นกับหัวเชื่อมบ่
ครับ ลมแก๊สมันออกมาบ่เสมอไหม
โอ้
บางเที่ออกมาดีๆออกแห้งสิ
เออ
เพิ่มมาเองลดไปเองนี่สินะ
อันนี้ต้องแต้มไว้ก่อนใช่ไหม
ครับเนี่ยแต้มดู
แต้มแล้วก็ไล่เคาะครับ เอางี้ดีกว่า เราใช้โทรศัพท์เราให้เป็นประโยชน์เอาซูมเอาดีกว่าเราไม่ต้องไปยืนใกล้ขนาดนั้น มันอันตรายครับ
อืม สวยกว่า
ซูมเอาดีกว่าเว้ย โอ้ อันนั้นบักนั้นก็ต้องเคาะให้มันได้ใช่ไหม
ครับแม่
ไอ้ยา เคาะเอาเลยนะเราเคาะเอาเลยนะ ตรงบักตรงเป็นชั้นเป็นชั้นนะ นี่ครับ ช่างสิงเริ่มทำการปะผุแล้ว งานปะผุนี่ได้อยู่ใช่ไหม
ครับได้อยู่
แต่งานดึงประตูนี่
แต่ก็ถือว่าเก่ง
บ่ถือว่าเก่ง
บ่ทันเก่งหรอกครับ กำลังแบบว่า เฮ็ดกำลังทับ
แต่งานดึงประตูนี่ได้แล้วครับเพราะว่า FC ให้คำแนะนำมาครับ ประตูการดึงแก้งานประตูนี่เปี้ยแล้วตอนนี้
อืม
ถือว่าผ่านไป
ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะ
เนาะ
ครับ
คนเฮามันก็ต้องมีการ เรียนรู้ไปดิ
ยังบ่เก่งหรอกต้องเรียนรู้อีกเยอะ
นี่
คือมันบ่ได้เฮ็ดซุมื้อ มาเฮ็ด ถึงแต่โดน10 ปี
เอา เป็นงานที่ต้องค่อนข้าง ใจเย็นหน่อยครับเร็วไม่ได้งานแบบนี้ อันทองเหลืองเขาเอามาเชื่อมตรงไหน
อาร์คพวกเป็นเม็ดมันจังซี่ครับ
อ๋อทองเหลืองเอาไว้อาร์ค
ครับแม่นเม็ดนี่นะ เป็นไอ้
ทองแดงไว้เชื่อม
ครับ ต้องเรียน
คันทองเหลืองมันต้องแย่น้ำยามันบ่
ครับแม่นแม่นยา
โอ้
ตรงนั้นโอ้อันนี้ว่ามันผูอยู่ แม่นนี่
อ่าน
บอกสีฟอง
เขาน่าจะมีทำเชื่อมไฟฟ้ามาเนาะ
นี่ครับ
ฮะ
นี่
มีเหรอบ่
ไก่ตู้มิกอันนี้ที่ว่า
เชื่อมบางๆอ่ะ
โฆษณานำไอ้
อ๋อ
โทรศัพท์ไหม
ทำได้แล้ว
แม่น 3,000 บ่ตู้หนึ่ง
บ่
3,000 กว่า 4,000 ผมว่าสิซื้อไว้อยู่
มันสีง่ายไว้เนาะ
ง่ายกว่ามันติดกดติ๊กติ๊กติ๊กมันมีไอ้ลวดของมันอยู่ในตัว
อ๋อมันเหมือนไอ้ที่มันเชื่อมสเตนเลสใช่ไหม
ครับแม่น แล้วอีกอย่างนึงมันเชื่อมหม้อน้ำได้นำด้วยตัวนั้น
โอ้
เด็กบางๆได้เลย มันบ่คือตัวนี้ตัวนี้ล้นไฟแล้วตัวนี้มันก็ยุบมันก็นั่นได้เคาะตัวนั้นติ๊ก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 เลยได้จังซี่ ผมว่ามันดีนะ
ดีอยู่ มันก็คือเครื่องตู้เชื่อมเลสนั่นละ แม่นบ่
แม่น
อุ้ย
โอ้ยแตกดี
เอ้ยแตกดูแถวปะ
เดี๋ยวลงมาเลย เลยไปหาซื้อใหม่แล้ว วู้มีแต่พอกระเทินคนกับพอกระเทิน <laughs> คนก็ยังพอกระเทินเลยเนี่ย แต่คือว่าเลยนะ
ถึง
คนเฮามันก็
แว่นก็ต้องซื้อใหม่ด้วยนะแว่นนะ
แม่นเว้นก็ต้องซื้อใหม่
มันหาเงินได้หลายแล้ว
แล้วมัน หาแต่ไปให้ลูกเมียกินหมดเนาะ <laughs> เดี๋ยวคอยซื้อไป มันยังพอใช้ได้ให้ลูกให้เมียกินก่อน
เออ เออ
<laughs> ให้ลูกเมียมันอดบ่ได้เด้
ให้ลูกเมียกินก่อน
แม่น
ให้ลูกเมียอิ่ม
ลูกเมียเขาอดบ่ได้เด้
ให้ลูกเมียอิ่มเฮาอดก็ได้บ่เป็นหยังกันดิ
แม่นเฮาอดก่อน
เออสุดจัดเลย
ข้างหน้าก็ต้องลูกก่อนละ
อันนี้มันปะทั้งในทั้งนอกป่ะ
มันเป็นเหล็กสองสั้นครับสามสั้นหมดเลย
อ๋อ
ครับอันนี้
สามเลยนะ
มันสั้นนอก
สับนอก
ครับ
สับในใส่แล้วป่ะ
สับในมันบ่หูครับ
อ๋อมันบ่เป็นหยัง
มันเป็นหยัง
อืม
มันมีมันบางๆหรอกแต่มันหลายสับ
ครับ
มันก็เลยดูมันแข็ง นู่นดีสับมัน
เออ
นั่นสิ
โชคดีที่ผมมีเหล็กบางให้อยู่ พอดีเลยเนาะ
แล้วก็ไปคิดน้ำอายแล้วเอา
ฮะ
คิดน้ำอายแล้วเอา
โอ้ยบ่แม่นคิดน้ำชังบ่
บ่แล้วเนาะ
<laughs>
แต่นี่สร้างกับสิคิดค่าแก๊สคือกัน
เออ <laughs> ว่าคิดค่าแก๊สน้ำบ่
ไม่คิดเลยเนาะ
โอ้
เอารายวันเนาะมันแม่นเหมาแต่เหมา
โอ
บ่คิดดอก้
ดี
แล้วถามว่ารายวันเนี่ยเฮาต้องคิดแม่นบ่ล่ะพูดถูกต้องไหมถูกตรงไหมเนาะ
ดี อ๋อ เออ มาสั้นเมาไป เปลี่ยนใจแล้วให้เมาเลย
เสียใจแล้ว
<laughs> เปลี่ยนใจแล้ว
เสียใจเลย
เออเมาเด้อ <laughs>
ถ้าเมาเฮาก็
ข่อยหักเหล็กแก้วเจ้าเด้เจ้าเมาอ่ะ
แม่นก็ต้องมาเหล็กแม่นเหล็กก็ต้องหักอีก
<laughs>
เมาก็ต้องหาเหล็กมาเองสิหาของมาเองหมดเลย
เออ โอ้ คันเมาตอนแรกเขา
แต่เฮาก็ต้องตีราคาเหมาเฮาก็ต้องตีค่าของมานำ
ตอนแรกเจ้าเมาแล้วบ่แม่นติ
เพิ่นบ่ให้เหมา
บ่ให้เมาติ
เพิ่นบ่สู้
เพิ่นบ่สู้
บ่เป็นหยังก็ถือว่า
เพิ่นย้านงานเร็วๆไง เพิ่นย้านงานมันเร็วๆคันเมาอ่ะ
บ่สำหรับผมก็ ถึงจะรายวันถึงจะนั่นผมก็ไปจังซี่ผม
เออ
ถ้าบ่นั่นดอกผมบ่ได้นั่น แต่ใน ประตูนี่มันก็ถือว่าเก่งมันก็เลยโดนแน่
ได้ประสบการณ์แล้วทีนี้เนาะ
ครับแม่
การดึงประตูครับได้ประสบการณ์แล้ว เราต้องดึงข้างบนด้วยนี่
ครับ
เพื่อให้มันได้ตำแหน่งดึงแต่ข้างล่างไม่ได้นะ
ถึงจะทนแต่ข้างล่างแต่
เอา เฮ็ดไปเฮ็ดไป เราได้มีประสบการณ์ได้มีความรู้ไป เก่งแน่นอนอนาคต
ถึงผู้ใดเฮ็ดช่วงล่างผมก็ บ่เป็นผมก็อยากเป็นลูกน้องเขาอยู่เด้ เพื่อว่าเราจะได้ความรู้
ก็มีอะไรก็แนะนำกันมาอีกนะครับ ได้แบ่งปันประสบการณ์ได้แบ่งปันความรู้กันครับแลกเปลี่ยนความคิดกัน อันไหนที่ดีที่เข้าท่าเราก็จะเอามาทำครับ อันไหนที่ไม่ดีไม่เข้าท่าเราก็ไม่ทำ
รับฟังเสมอ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว สุดจัดเลย เอาติดตามชมกันต่อไป นี่
บ่หัวลั่น
บอลั่น บอลั่นบ่
แม่น
แจ๋ว
แต่อย่าบอกกันไปโดดน้ำด้วยนะ
<laughs>
อันนั้นบ่ไปแท้